สวัสดีครับ เป็น คลิปอธิบายความรู้เกี่ยวทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ เน้นไปทาง เศรษฐศาสตร์เพื่อธุรกิจแต่จริงๆเบื้องต้นก็คือเป็นหลักในเรื่องของแนวคิดทางเรื่องเศรษฐศาสตร์ทั่วไป โดยเบื้องต้นเนี่ยเศรษฐศาสตร์ก็จะแบ่งเป็นสองภาคส่วนนะครับ ก็คือถ้าระดับเอกชนประชาชนทั่วไปเราก็จะวิเคราะห์ศึกษาโดยใช้เศรษฐศาสตร์จุลภาค ถ้าเป็นภาครัฐหรือภาพรวมเราก็จะใช้เศรษฐศาสตร์มหภาค นะครับ ในส่วนของเศรษฐศาสตร์จุลภาคเนี่ยนะครับ มันจะมีกิจกรรม กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยอยู่สามกิจกรรม นะครับ ก็คือการบริโภค การผลิต และก็การกระจาย การบริโภค พฤติกรรมผู้บริโภคทำให้เกิดเส้นอุปสงค์ การผลิตนะครับ พฤติกรรมผู้ผลิตจะทำให้เกิดเส้น supply และก็ สองภาคเนี่ยนะครับพอมาเจอกันเนี่ยนะ สองภาคก็มันจะเจอกันที่ไหนครับ ก็มาเจอกันในภาคของตลาด ซึ่งในในตลาดนี่ก็เรียกกิจกรรมการกระจาย ก็คือจะกระจายสินค้าให้กับผู้บริโภค นะครับ กระจายสินค้าให้กับผู้บริโภค ในขณะเดียวกันกระจายรายได้จากการที่ที่จากการซื้อสินค้ารายได้จากผู้บริโภคเนี่ยครับก็กระจายมาอย่างผู้ผลิต กระจายรายได้ให้กับผู้ผลิตด้วย นะซึ่งตรงกลางเนี่ยเราเลยเรียกมันว่าจุดพบกันระหว่างการบริโภคกับการผลิต ผู้บริโภคกับผู้ผลิต เจอกันที่ไหนครับ เจอกันที่ตลาด ซึ่งจะเกิดการเจอกันแลกเปลี่ยนสินค้าแลกเปลี่ยนเงินตรากันเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีเรื่องของความพอใจหรือดุลยภาพของทั้งสองฝ่าย มันถึงจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ นะครับ ก็ประมาณนั้นในกรอบแนวคิดนะครับ เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน นะฮะเพราะแล้วเพราะแล้วก็จะเกี่ยวกับพวกภาคธุรกิจพวกเอกชนพวกนี้สังเกตจะไม่มีรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเลยเรียกมันว่าเศรษฐศาสตร์จุลภาคครับ เอาละวันนี้คลิปในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของการตลาดครับ ก็เดี๋ยวจะแบ่งคลิปออกไปเป็นลักษณะทั่วไปการกำหนดราคาหรือกำหนดที่เกิดขึ้นดุลยภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องการ ดุลยภาพว่ามันเปลี่ยนแปลงราคา มันเปลี่ยนแปลงดุลยภาพไปอย่างไร นั่นคือหัวข้อย่อยของมัน วันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเฉพาะตรงลักษณะทั่วไปก่อนนะครับ เรื่องของตลาดนะฮะ เรื่องของตลาด ซึ่ง เป็นตัวเชื่อมระหว่างการบริโภคกับการผลิตนี่แหละนะครับ ความหมายของตลาดคืออะไรครับ ในความหมายของตรงนี้ นะฮะ คือถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ย เราก็จะนึกภาพเห็น เห็นเป็นสถานที่นะครับ เห็นเป็นสถานที่ ว่ามีคนมาเดินในตลาดในความ <coughs> ความหมายของเราก็คือประมาณนั้นนะครับ ก็คือจะมีจะมีสถานที่ขึ้นมา แล้วก็มีผู้ซื้อผู้ขายมาเดินอยู่ในตลาด มาพบปะแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน โดยทั่วไป แต่ทีนี้พอในความหมายของเศรษฐศาสตร์นี่นะครับ ด้วยความที่ว่าเศรษฐศาสตร์มันไม่ได้คำนึงถึงพื้นที่แล้วนะแต่มันนึกถึงสภาวะการตกลงซื้อขาย เนี่ย จะเป็นสินค้าบริการหรือปัจจัยการผลิตแล้วแต่ไม่จำเป็น นะครับซื้อขายตกลงซื้อขายกันเมื่อไหร่เนี่ย เป็นนับเป็นตลาดทั้งหมดเพราะฉะนั้นอยู่ใน ในอยู่ในมือถือของพวกเราอะไรที่เราที่มีการสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์มอะไรต่างๆนั่นก็ถือว่าเป็นตลาดนะไม่ต้องมีสถานที่ นะอยู่ในอากาศอยู่เลยก็ยังได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น สรุปของทางความหมายที่พวกเราจะเรียนเนี่ยคือเป็นสภาวะการมากกว่าครับไม่ใช่สถานที่ นะสภาวะการที่มีการตกลงซื้อขายกันนั่นเอง อย่างเงี้ยนะครับคือตลาด มันทำหน้าที่อะไรเอ่ยตลาดนะครับ เอ่อหน้าที่ก็ก็คือเรื่องเพราะว่าภาคการตลาดมันคือภาคการกระจายนะระหว่างผู้บริโภคกับผู้ผลิตเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยก็จะกระจายสินค้า ต่างๆเนี่ยนะครับที่ผู้ผลิตผลิตขึ้นเนี่ยกระจายไปยังให้กับผู้บริโภคหรือผู้ซื้อ ครับกระจายไปให้กับผู้ซื้อ ในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกันก็จะกระจายผลตอบแทน จากที่เขาซื้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับกลับไปยังเจ้าของปัจจัยการผลิตหรือผู้ขาย นะฮะ ครับสมมติว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ยกระจายเสื้อผ้าไปให้ผู้บริโภค พอขายเสื้อผ้าให้ผู้บริโภคปั๊บได้รายได้กลับมา ตลาดก็ทำหน้าที่ครับรายได้ที่กลับมาเนี่ยก็ไปจ่ายให้กับ เจ้าของปัจจัยการผลิตใครขายแรงมาบ้างใครให้เช่าที่ดินมาบ้างอะไรเงี้ยก็กระจายกลับไปยังเจ้าของปัจจัยการผลิต อันนี้คือหน้าที่ของตลาด ครับ ทำให้ เรื่องของการแบ่งประเภทสินค้าเนี่ยก็แบ่งได้เป็นหลายรูปแบบด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรแบ่ง เช่นถ้าเราใช้เกณฑ์ประเภทสินค้า มันก็จะมีตลาดสินค้าและบริการ นะครับเขาเรียกพวกนี้ก็เรียกเป็นตลาดแรกนะครับ ตลาดตรง แล้วก็มีตลาดที่สองจะจำประเภทสินค้านะเป็นตลาดปัจจัย นะครับนี่เป็นตลาดแรกนี่เป็นตลาดสองครับก็คือมีความต้องการสินค้าและบริการก่อนผู้ผลิตจึงไปหาปัจจัยก็จะเกิดปัจจัยการผลิตเกิดขึ้น มีความต้องการเสื้อผ้าก่อนอ่าผู้ผลิตเลยต้องการแรงงานมาเย็บเสื้อผ้าก็เกิดก็เกิดอีกตลาดหนึ่งเป็นตลาดปัจจัยเพราะตลาดสองเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับตลาดแรกด้วยอันนี้คือตามความหมายของประเภท นะครับว่าเป็นประเภทประเภทสินค้าบริการหรือประเภทปัจจัยก็แบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับถ้าจำแนกแบบนี้ แต่ถ้าจำแนกตามเวลา นะครับจำแนกตามเวลาก็จะมีตลาดปัจจุบัน ก็คือซื้อขายกันเลยทันทีอ่ะณวันนี้เลยแหละตลาดปัจจุบันไกลตลาดนึงนะครับที่มีการซื้อขายกันเยอะมากเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เนาะตลาดล่วงหน้าครับอย่างเช่นราคาน้ำมันล่วงหน้าราคาทองล่วงหน้าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นก็เป็นตลาดที่น่าสนใจนะเพื่อสนใจก็ลองไปดูนะครับมีการซื้อขายกันเยอะมาก นะครับ ต่อไปถ้าแบ่งตาม บุคคลในตลาด อ่าแต่ประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมในกรณีที่ ตลาดเป็นของผู้ซื้อหรือผู้ขายแบ่งเป็นสองประเภทก่อน อำนาจของบุคคลในตลาดหนึ่งก็เป็นอำนาจของผู้ซื้อเราก็เรียกวิเคราะห์ด้านผู้ซื้อเราก็เรียกว่าตลาดของผู้ซื้อ ถ้าอยู่ในผู้ขายเราก็เรียกตลาดของผู้ขาย ครับเป็นของผู้ซื้อหรือของผู้ขาย นะครับเดี๋ยวในหัวข้อต่อไปเนี่ยอาจารย์จะมาเน้น นะครับแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับตลาดในภาพของผู้ขายนะอันนี้คือนี่คือที่เราจะเรียนจะอยู่ในในประเภทนี้นะครับ ต่อไปครับ ถ้าแบ่งตามระดับการแข่งขัน ก็จะทำให้ได้เป็นสองประเภทเหมือนกันนะแล้วแต่มันมีประเภทย่อยอีกเยอะเลยนะในสองประเภทเนี่ย แบ่งเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ ไอ้ประเภทแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยมันมีประเภทเดียวแหละก็คือแข่งขันสมบูรณ์แต่พอไอ้ประเภทไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะแบ่งย่อยเป็นเยอะครับ แบ่งเป็น ไม่สมบูรณ์ที่สุดสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างอะไรก็อย่างเงี้ยมันจะมีลูกของมันเยอะเลยในตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์แต่เอาเป็นว่า มันแยกได้หลายอย่างขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ในการแยกเท่านั้นเองนะครับนั่นคือลักษณะของ ประเภทของตลาดครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ